พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศซุ่มตกปลาของเฮามือวันหยุดเนาะนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องเลาะเบิ่งนะครับ เป็นมือของวันหยุดเนาะนะครับบรรยากาศของนักตกปลานักท่องเที่ยว ได้พักผ่อนหย่อนใจนะครับบ่อตกปลา ไอรินฟิชชิ่งพาร์ค ไปเบิ่งกันครับ นักท่องเที่ยวเขาสามารถนำรถมาจอดหน้าซุ้มได้เลยนะครับ ขออนุญาตเก็บบรรยากาศซุ้มตกปลาฮะเด้อ เพื่อโปรโมทนะครับครับขอบคุณหลายๆครับ
ช่องไหนเนาะค่ะ ช่องไหนค่ะ
ช่องหลายสี <laughs> ครับ เพิ่น ได้เฮ็ดกินพร้อมบ่เนี่ยได้ระบอเตาย่าง
จ้า
โอ้อิ่ม หมานเนาะจะได้เผาเนาะ
ตกเองเผาเองค่ะ
โอ้แม่นแม่น
จ่ายเอง
<laughs> ขาดเหลือยังบอกเด้อครับเด้อครับ
โอ้นี่บอกค่ะเจ้าของสถานี
แม่นครับแม่น <laughs> เบิ่งซุ่มนี่ได้เป็นจะได้เพิ่นได้หยังแน่นี่ เป็นจะได้เนาะซุ่มนี่หมานบ่เนาะ ถึงมาฮอดอ๋อหมานจะได้ก็ขอให้หมานเนาะ โอ้กำลังผสมเหยื่อ <laughs> กำลังผสมเหยื่อซุ่มนี่ หมานปลาไหลดอกถือแจ็คพอตตัวละ6 โล 7 โลเนี่ย มีรางวัลให้500 บาท มันจะเป็นพวกปลาสวายปลาบึก แต่ว่าบ่ให้ปลาได้ให้แต่เงิน <laughs> ปลาปล่อยขึ้นเนี่ยนะ ถ้าเป็นปลาบึกปลาสวาย มือก้อนกับ2ไร่บ่รับรางวัลไป
สองไร่ไอ้มาพร้อมกันงวดก่อนนะจ้ะ
แม่นบ่
แม่น
ครับที่เขาเจ้าได้ปลาตัวใหญ่
เก่งอยู่เด้เขาเจ้าก็ได้
บ่
ขนาดมาน้ำก้น
ปลานี่มันอยู่รอฟัง
อ๋อ
ขนาดมาน้ำก้นสุหนูเพิ่น
มันจะเป็นสระสองช่วงช่วงนี้มันจะเลือกหาเม็ดช่วงนั้นมัน4 เม็ดนะมันจะเป็นสองวัก ปลาใหญ่อาจจะอยู่เล็กๆก็บอกบ่ถึงเนาะ อ่ะมัน ครับ นี่เป็นบรรยากาศของ นักตกปลาเนาะวันหยุดครับหยุดพักผ่อน ครับบ่ มีหม่องไปทางใดกับพี่ละบ่อตกปลาไอรินฟิชชิ่งพาร์คนะครับพี่น้อง มัก ซุ่มปูนก็อยู่ซุ่มปูนมักซุ่ม หญ้าคาไม้ไผ่นะครับ ตามสบายนะครับ หรือเมื่อยตกปลาตกยังไงก็บ่ได้ก็อยาก ผจญภัยอยากสนุกสนานกับ ATV เขาเนาะมื้อเช้าก็ใส่ไปหลายรอบแล้ว ไงกุ๊บ นะครับจากคนไทยธรรมดากลายเป็นฝรั่งทันที <laughs> ไงหัวแดง นะครับสนาม ATV แดดร้อนๆว่าสิขี่โยสั่นผู้นึงว่า แดดอ่อนพุ่นละซั่นเด้ นะครับสนาม ATV สนามตกปลา ดื่มด่ำกับบรรยากาศร่มเย็นๆเนาะครับตกปลาไปนำ ว่าจะได้เนาะซุ่มนี่หมันไปเนาะ
หมานอยู่ครับหมานอยู่
หมันแล้วบ่ครับครับผมครับผม
ครับหมานแล้วครับ
ได้ปิ้งแล้วพ่อได้
ได้
ได้สี่
ปิ้งแล้ว
ปิ้งแล้ว
ตัวแล้ว
โอ้
ครับ
ถือว่าฝีมืออยู่สัน
ตำบักหุ่งผักสด
มา
จากสวนข้างๆนี่ละ
อ๋อครับ
สุดยอดบรรยากาศ
มีหยังก็บอกยายแล้วนะผักสดเนี่ยครับ
ครับ
ค่ะ
กลับบ้านแล้วจะได้เมื่อกินน้ำก็
เพื่อนนั่นละตำไม่กิน
สั่งเราได้ครับ
เพื่อนนั่นละจ้าตำให้
ครับครับ แดดร้อนๆจังขี่ ATV คันจะนั่นครับ
ครับ
นี่ละสนาม
จ้าตกในสี่ตัวเลยนี่
สี่ตัวแล้ว
มันอยู่ฟังพี่ว่าป่า
เอาแบบเพอเผลอ
<laughs> ทางนั้นบ่ท่านใด
อยู่กับซ่า
<laughs> ฟังนั้นตกอยู่ในกระสังตกได้อยู่กระสังมาท่าน อันนี้คือบรรยากาศของบ่อตกปลาไอรีนช่วงวันหยุดนะครับจะ ค่อนข้างจะคึกคักเนาะวันธรรมดาทำงานก็อยากเงียบๆเนี่ย นะครับถ้าเป็นวันหยุดก็คึกคักคึกคักกันไปครับ อันนี้เป็นบรรยากาศนะครับช่วงวันหยุดนะครับบ่อตกปลาไอรินนะครับหลายท่านอยากจะเห็นบรรยากาศทายอย่างใดมิแต่บ่อว่างบ่อเปลี่ยนบ่มีคนมาสั่นมีแท้บ่สั่น ถึงว่าเอาซื่อๆแต่ก็เอามีพี่น้องนะครับในย่างสัมผัสซุ่มนั่นซุ่มนี่มาว่าเนาะนะครับเป็นวันอาทิตย์นะครับ ลูกค้าจะหลายเนี่ยนะครับ ปูนอยู่ทางหน้าร้านผมก็ คึกคักคึกคักบ่ว่าจะเป็นคาเฟ่ญี่ปุ่นอีสานก็มีเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งคาเฟ่ญี่ปุ่นอีสานต่อลูกค้าเฮาคึกคักส่ำใดนะครับ บ่อปลาเฮาซ้ำนี่สะก้อน เอามาที่โซนคาเฟ่ญี่ปุ่นอีสานช่วงวันหยุดนะครับ คือคักบ่แพ้กันเนาะ มีคาราวานรถซิ่งพร้อม คือคักคือคักพี่น้องนะครับคาเฟ่ญี่ปุ่นอีสานช่วงวันหยุดนะครับ บนรถซิ่งรถแต่งนะครับ นี่คือลานจอดรถนะครับ ลานจอดรถกว้างขวางพี่น้องนะครับรับรองรถได้หลายสิบคันนะครับเข้ามา วันหยุดก็ เชิญมาแวะเที่ยวที่คาเฟ่ญี่ปุ่นอีสานนะครับ เนี่ยลานจอดรถกว้างขวางเนาะพี่น้องเนาะทางเข้าทางออกก็สะดวกนะครับ ที่ สวนของเฮานะครับที่ คาเฟ่ของเฮามีกิจกรรมหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นขับ ATV นะครับพี่น้องร้านกาแฟ นะครับ นัก สอยคิวนะ นักประลองความแม่นก็มีนะครับ ปิงปองนะครับ สนุกเกอร์นะครับ
กูได้มา7ตัวไงประเด็น
โประลองความแม่นความนิ่งกับสนุกเกอร์เนาะ สายนักดื่ม บ่ว่าจะเป็นนักเป็นเบาเป็น แซ่บเป็นนัวอวยมาทั้งพี่ป่ะเนี่ย นะครับนี่นั่นคือทางหน้าร้านเนาะคาเฟ่ญี่ปุ่นอีสานนะครับทางหน้าจะเป็น มินิมาร์ทขนาดใหญ่บริการอาหารเครื่องดื่ม สินค้าเบตเตอร์เลตทั่วไป รับดูแลโดยก้นเกินน้อย
เกินบ่น้อยนะตอน
บ่น้อยละ <laughs> เท่าละ ด้านหลังของ มินิมาร์ทก็เป็น คาเฟ่ญี่ปุ่นนะครับกาแฟชาจีนชาไทยนะครับกาแฟรสเด็ดยุ่มมองหันนะครับ ยับเข้าไปอีกหลังคาเฟ่กับที่ผ่านมากับบ่อตกปลานะซึ่งพี่น้องจะได้เห็นบรรยากาศที่ผ่านมา
แซ่บหลายอยู่ต่อคิว
ไป เดี๋ยวต่อคิวช่วงวันหยุดนะครับ สุดท้ายนะครับเป็นสนามของตัวนี้บ่เนี่ย สนามประลองความเร็ว <laughs> นักผจญภัย adventure นักตื่นเต้นทั้งหลายขับ ATV นะครับนี่ เกือบขี้ฝุ่นออกลอกมาเนี่ยนะครับเพิ่งขึ้นจากสนามนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวค่ำๆอาจจะมีอีกว่าสั้นเดี๋ยวนัก ท่องเที่ยวเขาอิ่มหนำสำราญก่อนอิ่มท้องก่อนจังสิไปยอกลงว่าซั่นนี่ นะครับ คลิปนี้ก็คงจะฝากเพียงเท่านี้สักก่อนเนาะนะครับเอากิจกรรมวันหยุดของ คาเฟ่ญี่ปุ่นอีสานไอรินมินิมาร์ทไอรินฟิชชิ่งพาร์ค ไอริน ATV Adventure นะครับเอามาฝากนะครับ นะเป็นแหล่งท่องเที่ยวแหล่งใหม่ของพรเจริญนะครับบึงกาฬนะครับเชิญทุกท่านมาสัมผัสมาพักผ่อนหย่อนใจนะครับ สินค้าคุณภาพราคาเป็นกันเองบริการประทับใจนะครับพี่น้องขาดเหลือยังก็บอกกันได้นะครับ ท่านี้ก่อนพี่น้องสวัสดีครับผม